สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า วันนี้พาเข้าป่าอีกแล้วจ้ะ หาเก็บผัก แต่ว่าผักมันกะ เริ่มเฒ่าแก่แล้วพี่น้อง นี่ นี่ผักอุ๊ย นี่ผักเสี้ยน ผักเสี้ยนเขาก็เป็นดอกเลยจ้ะนี่ นี่จ้ะ เป็นดอกเบิดแล้วพี่น้องนู้นในป่ามีแต่เป็นดอกเห็นบ่ ผักก็เริ่มเฒ่าเริ่มแก่แล้ว เขากะ แต่มื้อนี้ฉันก็สิมาเก็บผักตำนินฝรั่งไปนึ่งปลาพี่น้องกับผักชีล้อม เพื่อยังมีหลงเหลืออยู่ เบิ่งบรรยากาศในป่าพี่น้องดู เขียวชอุ่ม ดูเหมือนจะเจอผักอีหยังก็บ่รู้แต่พี่น้องจ้ะไปเบิ่งธรรมชาติในป่านำกันจ้ะ แล้วบ่ค่อยบ่พอบ่ค่อยพ้อแบบอ่อนๆแบบนี้ นี่มาเจอป่านี่โชคดีเลยจ้ะ นี่ รวมไปด้วยผักติ้ว หักรวมกันไปเลย เจอไหนก็เอาอันนั้น นะพี่น้องเนี่ย มื้อนี้ฉันสินึ่งปลาโอ้ สวยมากเลยอะผักชีล้อมหอมเด้อพี่น้อง เป็นนึ่งกับปลาเนี่ยหูยหอมช่วยเลย แซ่บ ถือความหอมความร้อน ความไอ้ เอิ้นหยังพี่น้อง เจอความร้อนแล้วพี่น้องเขาหอม หอมเด้อจ้ะ หอมมากเลย ฉันกินอะฉันยังติดใจเลยอะ นี่ผักอ่อนอ่อนๆช่วงนี้ก็หายากหน่อย พอมาเจอก็ขอเก็บ พอดีเอียบปลาไปพอดี ก็ตั้งใจแล้วพี่น้องว่า ถ้ามาพ้อผักชีล้อมสิเก็บ ผักชีล้อม ถ้าบ่มีก็สิบ่ใส่นะ เรื่องของเรื่อง เผอิญมาเจอตรงนี้อ่อน ก็เลยโชคดีไป เด้อจ้ะเก็บอ่อนๆผู้ใดบ่เคยกินก็ ลองเด้อจ้าหอม หอมอีหลี ยิ่งนึ่งใส่ปลาโอ้ยแดงใช่ได้ มื้อนี้ได้ส่ำใดก็เอาเพราะว่า เขาเริ่มแก่แล้วนะพี่น้อง นี่ผักชีล้อมสวยมาก ผักอีกชนิดหนึ่ง ที่เราจะไปนึ่งใส่ปลาวันนี้พี่น้องจ๋านี่อันนี้สายพันธุ์สีขาวนะจ๊ะ เขาจะขาวแบบเนี้ย สายพันธุ์เนี้ย น่ากิน เขาเรียกผัก อ้าวผักยัง ผักฮอบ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 ปะพี่น้องฮอบนะ ถือว่า ผักตำลึงฝรั่งนี่อร่อย นี่สายพันธุ์สีขาวอู้ เต็มเลยจ้าดู โอ้ ไม่โดนฝนโดนฝนสักหน่อยนะโหพลอยเลยเนี่ย เก็บตรงอ่อนๆแล้วกันเด็ดได้ตรงไหนก็ตรงนั้น เนี่ยผักอร่อย ยอดฮอป มัน เราจะไปนึ่งใส่ปลา กับ กับไปผักไอ้ผักชีล้อมคือเพิ่มความหอมให้ของเขานะพี่น้องจ้ะ ผักชีล้อมเขาก็ ไปดับข้าว ข้าวได้เลยจ้ะ นี่ก็คือ เป็นหนึ่งใส่กินกับแซ่บ นี่แหละผักริมริมรั้ว ตำลึงฝรั่ง ฟังเสียงนกร้องไปด้วย พี่น้องมันเป็นผักริมรั้วเขาบ่ห่วงดอกจ้ะ เป็นเป็นผักชะพืช วันนี้เป็นวันหยุดก็ เป็นวันพฤหัส บ่แม่นวันหยุด คนก็สิบ่เดินหลายปานใดพี่น้องก็พอได้อยู่ จ้า วันนี้เราไปกินนึ่งปลาด้วยกันนะจ้าวันนี้ ฉันหนึ่งหนึ่งปลาทับทิมอีกแล้วจ้ะ มันแซ่บ กินผักเยอะๆเดี๋ยววันนี้จะ วิธีหนึ่งปลาทับทิมแบบว่าให้มันนัว ใส่ผักนะพี่น้อง อยู่ต่างประเทศหนึ่งแบบใด แบบว่า บ่ต้องใส่ ซึ้งด้วยพี่น้อง แบบ เฮ็ดสูตรนี้แบบว่ามันนัวมากเลยพี่น้องจ้ะน้ำบ่ได้ไหลไปใส่เลย อืมแดดหายละ วันนี้เราก็จะเก็บ ผักผสมประสานด้วยพี่น้องช่วงฤดู ผักมันจะหมด ในตำแย ครัว ช่วงฤดูผักจะหมดแล้วจ้ะ มีอะไรก็กินไปก่อนช่วง โอ้ย มันเกาะเสื้อ เห็นบ่ มาตอนนั้นตำแยยังบ่สูง มาตอนนี้ ตำแยสูง อืมดูโหตรงนี้ดูพี่น้องจ๋าดู พันกันละอ้าวเลย เนี่ยเนี่ยเนี่ย เพราะว่า นี่เสียเดียวสองยอด จะเก็บพร้อมกันไม่ได้นะพี่น้องเพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าอันไหนมันอ่อนอันไหนมันแก่ เขาพันกันอยู่ ตัวยอดนี้อวบมาก นี่เคลียร์เก่าเข้าพี่น้องเต็มเลยของเก่า ดอกไม้สวย โหดูยอดนี่อวบมากเลย พี่น้อง แดดหาย วันนี้สามีบอกว่าให้เวลาชั่วโมงนึง ชั่วโมงหนึ่งแกทำแบบได้นะพี่น้อง ชั่วโมงหนึ่งก็ เดินเข้าป่าก็หมดเวลาละ นี่จะเดินกลับเลย เพราะว่ามีแดดกันหนาว โอ้นี่ลำนี่ ดูลำนี้สวยมากเลยจ้ะ อวบ อ๋อหักไปแล้ว ดู อืม น้ำตัวนี้พี่น้อง บุกอย่างเดียวเลยค่อย บุกมาเจอน้ำ ที่เก่าเวลาเดิม คนละเวลา ตอนนั้นมา ต้นไอ้ นี่มันยังบ่ ยังบ่สูงนะพี่น้อง ดูดิสูงเนี่ย มันคัน พอแล้วจ้าวันนี้ได้ผักหนึ่งปลาแล้วจ้ะ อืม